คุณผู้ชมผมอยากจะชวนคุยเรื่องหมอสุภัทรแบบนี้
ค่ะ
มันจะมีอยู่สองมุม
อืมๆ
คือในมุมของกระทรวงสาธารณสุขกับหมอสุภัทร
อืม ๆ อืม
ถ้าเรามองในมุมกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าการเมืองแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือมันก็เป็นไปตามกฎหมาย
อา
เช่นเดียวกันในมุมของคุณหมอสุภัทรมุมหนึ่งก็บอกคุณหมอทำผิด
อืม
แต่ถ้ามองในมุมหนึ่งคือคุณหมอโดนกลั่นแกล้ง
ค่ะ
ทุกด้านมันมีสองมุมเสมอเพราะนั้นเราลองมาฟังอีกด้านหนึ่งไหมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนไปจ่อไมค์ถามทางฝั่งของคุณพัฒนาพรพัฒน์ก็บอกเป็นไปตามกฎหมาย
อืม ๆ ๆ อืม ค่ะ อา
ทีนี้ทางฝั่งของคุณหมอสุทัศน์สุภัทรเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้คำสั่งมันไม่สมบูรณ์
อืม ค่ะ
และมันมีคำพูดหนึ่งด้วยนะบอกว่าถือเป็นความชัดเจนว่าการเมืองครอบงำกระทรวงสาธารณสุขอย่างยาวนาน
อืม
และเป็นเรื่องราวของการเล่นพรรคเล่นพวกนี่คือสิ่งที่คุณหมอสุภัทรพูดแบบย้ำชัดๆเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม ๆ
คือเรื่องนี้คุณหมอสุภัทรก็บอกว่าตอนนี้ คำสั่งการปลดมันยังไม่สมบูรณ์ถามว่าทำไมยังไม่สมบูรณ์เพราะมันมีเหตุผลที่ผมจะเล่าต่อมาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไปดูกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้คุณหมอสุภัทรนะครับหรือว่านายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจผู้สมัครสสเขตสองสงขลาพรรคประชาชนซึ่ง ขีดเส้นใต้คำนี้คือถูกให้ออกจากราชการเปิดเผยว่า
อืม
เหมือนคุณหมอเขาทำใจแล้วคุณคุณลูกน้ำ
ค่ะอืม ๆ
คือบอกว่าเป็นไปตามคาดหมาย
อือ ๆ ๆ
เป็นไปตามคาดหมายที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าวปลดออกจากราชการ ถือเป็นความชัดเจนว่า การเมืองครอบงำกระทรวงสาธารณสุขมายาวนาน และเป็นต้นเหตุของความชะงักงัน
อืม
ในการพัฒนาระบบสุขภาพและการแต่งตั้งโยกย้ายโอ้ผมไม่อยากอ่านคำนี้เลยแต่สคริปต์มันมาแบบนี้ว่าที่เล่นพรรคเล่นพวก
ค่ะ อือ ๆ อืม
มาตลอด
อืม
เรื่องนี้มีสองมุมนะอย่างที่ผมเกริ่นหัวไปคุณผู้ชมจะต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีนะแต่เรื่องนี้คุณหมอสุภัทรบอกแบบนี้ คุณหมอสุภัทรบอกเพิ่มเติมว่าแม้กระทรวงสาธารณสุขจะลงนามคำสั่งปลด แต่ผลทางกฎหมายยังไม่สมบูรณ์เพราะคณะกรรมการกพชุดใหญ่ยังไม่ได้ประชุมเพื่อลงมติเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามคุณหมอสุภัทรบอกว่าสู้ไม่ถอยนะฮะและยืนยันว่าสถานะตอนนี้ยังเป็นสสอยู่ มันก็จะเหมือนเมื่อวานที่คุณลูกน้ำอ่านข่าวไป
ค่ะ
ที่บอกทางกฤษฎีกา
อืม อือ ๆ
ก็โยนให้กกตไปฟัน
ค่ะ
ซึ่งกกตก็เหมือนรู้ว่าเผือกร้อน
อืม
ก็ต้องรอดูกันว่าเรื่องราวของคุณสมบัติยังครบหรือหรืออยู่หรือไม่
เออ ว่าหมอสุภัทรจะได้ไปต่อไหมอืม
นี่ผมอ่านข่าวติดๆขัดๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แต่บอกว่าคุณหมอสุภัทรเนี่ยจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะฮะโดยขอโอกาสประชาชนในเขตเลือกตั้งให้ชนะการเลือกตั้งเพื่อไปกวาดล้างการเมืองสีเทา
เออ อืม
ประเด็นคือนอกจากคุณหมอสุภัทรมาพูดเนี่ยเมื่อวานคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
อืม
อดีตหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองก็พร้อมใช้นโยบายกฎหมายจัดการด้วยนะฮะ
ค่ะ
และก็บอกข้อเท็จจริงไม่เพียงพอ
อืม
เอาเป็นว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ย มันเหมือนจะมันเหมือนจะสงบนะคุณลูกน้ำ
เออ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนมีพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
กับกล้าธรรม แต่พอคุณอภิสิทธิ์เข้ามาประชาธิปัตย์ก็เหมือนมารุมกินโต๊ะ
อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าพรรคประชาชนที่ได้พื้นที่ที่กวาดเรียบในพื้นที่ภูเก็ต
อืม
ก็เหมือนกลายเป็นว่าเค้กมันก็เริ่มแบ่งกันยากขึ้นนะ
อืม เคยเห็นทะเลภูเก็ตตอนที่คลื่นมันสงบไหม
โอ้โห
หลังจากนั้นนะคะ เออ
นะ
ไม่อยากจะพูดเลยนะคะอ่ะ
นะ
อย่างที่คุณไกด์บอกแหละ ทั้งหมดทั้งมวลโดยเฉพาะกรณีของหมอสุภัทร คุณหมอสุภัทรหรือว่านายแพทย์สุภัทรเนี่ย มันก็เป็นดาบสองคมในหลายกรณี เพราะว่ามันมีเรื่องความรู้สึกของประชาชนที่เราจะไปใช้สิทธิ์ด้วย
เออ โอ้โห
ในมุมหนึ่งคนก็บอกว่าอาจจะเป็นผลดีกับพรรคที่ไม่ใช่พรรคของคุณหมอสุภัทร แต่ว่าอีกในมุมหนึ่งเป็นผลดีหรือไม่
อ่า คือมีคนตั้งคำถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับคุณหมอสุภัทรทำให้คนย้อนกลับไปในเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า ด้วย
ค่ะ
ไม่รู้ได้ไม่คุ้มเสียแต่ท้ายสุดคุณผู้ชมฮะ
อืม
ข่าวคือส่วนหนึ่ง
อ่า
ตัดสินจากนโยบายนะ
ค่ะ
โอเคจบแค่นี้
อืมอ่า นะคะ